สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่จะมาพูดให้ฟังกันในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง และขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีผึ้งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาลิกา แป้งเสกนักกันกรูด้านเสน่ห์เมตตา ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์พัชรินทร์ตามตำราพิธีโบราณ และการทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เรียกจิตเรียกนามเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ตลอดจนการลงนะหน้าทอง ลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ นอกจากนี้ยังได้มีการเขียนผ้ายันมงคล ซึ่งเป็นการออกแบบผ้ายันเฉพาะบุคคล ตามวันเดือนปีเกิด เพื่อเสริมบารมี อำนาจ วาสนา การงาน การเงิน และโชคลาภ หากสนใจขอเช่าบูชาสามารถแจ้งมาได้ที่เพจดูดวง หรือทางไลน์ในคลิปข้างใต้วิดีโอนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะสวดมนต์นั้นให้เราเกริ่นคำกล่าวก่อนสวดมนต์ก่อนนะคะ ให้ว่าดังนี้ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเอง วันนี้ลูกจะสวดมนต์ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว เจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่อาศัย ณ สถานที่แห่งนี้ แล้วกล่าวถึงสิ่งที่เรานับถือให้เอ่ยชื่อท่าน มาร่วมฟังคำสวดมนต์ และร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ คาถาบูชาดวงชะตา นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพคระหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจะทะ สสิภุมโมจะเทวานัง วุโทลาภังภวิสสติ ชีโว สุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตจะมหาลาภัง สัพพพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามัง ปาละยันตุสัพพทา เอเตนะ มังคละเตเสนะ สัพพโสธีภวันตุเม บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย บทสวดแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ อหังนินทุโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวร ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ หลุดพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นทั้งปวงเทอญ บทสวดแผ่เมตตาทั่วไป สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา สัตว์ทั้งหลาย รวมถึงเพื่อนมนุษย์ในอดีตชาติ และชาติปัจจุบัน ที่เคยเบียดเบียนซึ่งกัน ขอให้บุญกุศลนี้ จงส่งผลให้แก่ตัวข้าพเจ้า หลุดพ้นจากกรรมที่เคยกระทำร่วมกันด้วยเถิด หลังจากที่เราสวดทั้งห้าบทจบแล้ว ให้ตั้งจิตว่ากล่าวดังนี้ วันนี้ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ ขอให้บุญกุศลนี้ตกถึงตัวข้าพเจ้า ชื่อ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ณ สถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทาง ณ บ้านเลขที่ ช่วยเปิดทาง เปิดแสงสว่าง ให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ เพื่อนที่ดี มิตรที่ดี บริวารที่ดี ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีเงินไหลกอง มีทองไหลมา คิดหวังสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ข้าพเจ้ามีสติในการใช้ชีวิต หากวันนี้มีผู้ใดที่ได้ทำบุญทำทาน ด้วยเงินทองทรัพย์สิน ของกินของใช้ เพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขกายสบายใจ ข้าพเจ้าขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญด้วยเถิด และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับ ผู้ที่เราจะให้ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา รวมถึงเชื้อโรคทุกตัวของข้าพเจ้า ขอให้พวกเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี มีความสุขกายสบายใจด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ